สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารของบอสบิ๊กแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับก็แจ้งเปลี่ยนสถานที่ เปิดวงหมอลำซิ่งนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับย้ายจากบขส3ขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ มาที่โรงเรียน บ้านพระคือนะครับทุกท่านครับอำเภอเมืองขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องนะครับ ย้ายสถานที่ครับ หลายคนหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับเพราะอะไรถึงย้ายนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือแบบซี่ครับ บางช่วงบางตอนบอสบิ๊กบอกว่า สถานที่เก่าเนี่ยมันแคบครับพี่น้องเอาตรงนะครับแล้วก็ สถานที่บ่อำนวยนะครับเวลาคนมาเบิ่งก็จอดรถจอดหยังเนี่ยมันสิไปแออัดกระจุกแล้วทำให้ชาวบ้านเพิ่นเดือดร้อนครับพี่น้องนะครับ สัญจรไปมานะครับเราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ สถานที่กว้างกว่าที่จอดรถเยอะกว่านะครับเป็นสนามบอลนะครับพี่น้องหน้าโรงเรียนครับผมนะครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเราก็ได้โดดขึ้นหลังรถกระบะนะครับแล้วก็ ขับรถ มากับทีมงานครับมาเบิงสถานที่ใหม่นะครับคือเป็นสนามบอลนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ เห็นป้ายนะครับแล้วก็ลงไป ถ่ายรูปกับป้ายนะครับแล้วก็จากนั้นก็มี FC นะครับชาวบ้านนะครับ เข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับแล้วก็ล่าสุดแล้วก็โพสต์แบบซี่ครับ แล้วก็บอกว่าเปิดวงเปิดใจ วง ลำซิ่งโตเกียวนะครับบริหารงานโดยบอสบิ๊กคนเดียว โคโลสันพี่น้องนะครับมาเด้อสันนะครับอีกโพสต์หนึ่งครับพี่น้องนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่ายินดีต้อนรับพี่เหวิน อย่างเป็นทางการสู่บ้านโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับน้องเหวินนะครับก็ได้มาเป็นสมาชิกใหม่ของค่ายโตเกียวมิวสิคเซ็นสัญญากันเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ต่อไปก็สิมีผลงานเพลงนะครับแล้วก็ มี งานเยอะแยะมากมายนะครับก็รอติดตามชมครับว่าน้องเวิร์นนี่สิเฮ็ดหยังแน่นะครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ปังอีกแล้วครับบอสบิ๊กครับ เฮ็ดหยังก็มีแต่คนแห่เบิ่งแห่ชมครับพี่น้องนะครับสถานที่เก่าก็บ่ได้ครับแคบครับก็เลยมาหาสถานที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับเพราะว่าคนเนี่ยสิเข้ามาเบิ่งหลายครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆนะครับเดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ